อันนี้คือผักกาดเขียวปลีที่เรา ตัดมาแล้วนะคะ เราก็จะตัดมาเป็นเข่งๆแบบนี้เลยเนาะ เข่งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูนะ นี่ หัวใหญ่อยู่นะ อุ้ย <laughs> หัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ยนี่นะคะ นี่ นี่คือผักกาดเขียวปลีเนาะ ข้างในข้างในก็จะเป็นเขาก็จะห่อเหมือนกะหล่ำปีนะคะสังเกตดูตรงกลางนะคะ ห่อเหมือนกะหล่ำปีนี่นะคะอันนี้คือผักกาดเขียวปลีที่เราตัดมาแล้วนะคะเราก็จะทั้งเข่งนี้เราก็จะเลือกนะคะเลือกเอา เลือกเอาใบเสียๆทิ้งนะคะ ทิ้งก็จะเป็นเราก็จะมา เอาใบเสียทิ้งใส่แบบนี้นะคะเพื่อที่จะเอาใบเสียๆไปให้น้องปลานะคะเพราะเลี้ยงปลาด้วยเนาะเสียๆก็ใส่ในเข่งเล็กนี้เนาะ นี่นะคะเราก็เตรียมน้ำเอาไว้แล้ว สำหรับที่จะล้างนะคะ สำหรับที่จะล้างนะคะ นี่นะคะมันก็จะเลอะ มันก็จะมีดินมีโคลนแบบนี้นะคะเพราะว่าแปลงผักมันเป็นแปลงแปลงดินนะคะเราไม่ได้ปลูกน้ำเนาะนี่นะคะเราต้องเอา ที่เสียๆทิ้งนะตรงนี้นะคะตัดทิ้งไปเลยเนาะ เสียๆแบบนี้เราก็เอาไปให้น้องปลานะคะ นี่ นี่ อันนี้ก็เราก็จะตัดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ตัดแบบนี้ นะคะ ก็ตัดไปเรื่อยทีละอันแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะล้างให้สะอาดนะคะนี่นะแล้วก็ตัดทิ้ง นี่นะคะ ไปให้น้องให้น้องปลานี่นะคะเหลือไส้กลางแบบนี้เราก็จะล้างเพราะว่ามันค่อนข้างสกปรกนะคะก็ล้าง แบบนี้เนาะล้างน้ำแรกตรงนี้ต่อไปที่ ที่กระมังนู้นนะคะแล้วก็ไปกระมังถัดไปนู่นเลยนะคะสามสามอันเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ ไม่สะอาดเนาะ ก็จะล้างค่อยๆล้างเนาะ นี่นะคะ ไปล้างทีละใบแบบนี้นะคะ ทีละใบแบบนี้ แล้วก็ไป อันนู้นนะคะ แล้วค่อยไปที่กระมังสีดำเนาะขั้นตอนการหั่นนะคะ นี่นะคะที่เราล้างแล้วเราจะเก็บอย่างนี้แล้วก็ หั่น นี่นะคะหั่นเล็กๆแบบนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำ นำไปทำอะไรนะ ผักดองนะคะ นี่คือขั้นตอนการหั่นนะคะ หั่นประมาณนี้เนาะ อันนี้คือที่เราล้างไว้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะก็จะหั่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คือขั้นตอนที่เราจะ หมักเกลือนะคะหมักเกลือเนาะเราก็ใส่เกลือไปแล้วก็ขยำนะคะจริงๆเราขยำเลยล่ะแต่ลืมถ่ายอัดวิดีโอนะคะก็เลยมามาอัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้แบบนี้นะคะหมักไว้อย่างเงี้ย หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาล้างนะคะล้างให้สะอาดเลยหลายๆน้ำเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อยสู่กระบวนการการ ปรุงรสนะคะนี่เป็นส่วนผสมที่เราจะทำน้ำปรุงรสนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะน้ำตาลทรายแดงนี่ก็ ประมาณ เท่าไหร่อะ สาม สามช้อนโต๊ะนะคะโดยประมาณนะคะจะไม่แบบเป๊ะๆนะคะ ส่วนเกลือนี่ค่ะเกลือนี่ก็ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมี ข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนะคะแล้วก็จะมีน้ำนะน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มนี่ก็ <coughs> ใช้ห้าลิตรนะคะห้าลิตรส่วนผสมที่บอกนี้นะคะต่อต่อผัก สิบกิโลนะคะโดยประมาณนะคะแล้วก็จะเป็นน้ำดื่ม ห้าลิตรนะคะอันนี้ก็ประมาณ น้ำตาลทรายแดงนะคะสาม สามช้อนโต๊ะอันนี้ห้าช้อนโต๊ะอันนี้เอ่อเอ่ออันนี้เราไม่ได้ตวงนะคะก็เราเราก็ใส่ไปเอ่อครึ่งครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยเอ่อเขาเรียกอะไรถ้วยแบบนี้ ถ้วยน้ำซุปเนาะถ้วยน้ำซุปนะคะ ก็ประมาณเอาแล้วกันนะคะเราก็ใช้ทั้งหมดเนี่ยสี่อย่างนี้นะคะเราก็จะนำน้ำนะคะเทลงไปในหม้อแล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งสามอันเนี้ยลงไปนะคะแล้วก็ต้มนะคะต้มให้สุกแล้วก็ต้มให้ ข้าวนะคะข้าวเหนียวเนี่ย จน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 แตกแตกเม็ดนั่นแหละนะคะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้น้ำที่ต้มเนี้ยเย็นก่อนนะคะแล้วค่อยเอาไปผสมกับ ผักที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะผัก อะไรนะผักกาดเขียวปีนั่นแหละนะคะ ตามนี้นะคะ นี่คือสูตรนะคะโดยประมาณนะคะ อันนี้คือเราใส่น้ำที่เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ แช่ไว้แบบนี้นะคะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ